ทำกันได้ หญิงอินเดียปวดท้องไปโรงพยาบาล เพิ่งรู้โดนผัวแอบตัดไตขาย หญิงชาวอินเดียไปพบหมอที่โรงพยาบาล เนื่องจากมีอาการปวดท้อง แต่แล้วถึงกับช็อกเมื่อรู้ความจริงว่า ไต ของตัวเองถูกสามีแอบตัดขายไปเมื่อ 4 ปีก่อน หนังสือพิมพ์ Times of India รายงานว่า รันจิตากุนดู หญิงชาวอินเดียวัย 31 ปี ถูกนำส่งโรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง แต่พอไปถึงแพทย์กลับพบว่าเธอมีไตแค่ข้างเดียว ส่วนอีกข้างถูกตัดทิ้งโดยที่เจ้าของร่างกายก็ไม่ทราบมาก่อน รันจิตารู้ทันทีว่าคงจะเป็นสามีของเธอเอง ที่แอบขายไตของเธอเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เธอเล่าว่าเมื่อปี 2018 เคยป่วยเป็นโรคนิ่วในไต และต้องเข้ารับการผ่าตัด ตอนนั้นสามีพาเข้าโรงพยาบาลเอกชน และระหว่างการรักษาก็ตัดสินใจขายไตของเธอให้คนไข้อีกรายในโรงพยาบาล โดยไม่ได้บอกให้เธอรู้ ซึ่งเงินที่ได้นั้นสามีของเธอได้นำไปแบ่งให้กับน้องสาวของเขา และเมื่อ 8 เดือนก่อน สามีก็จากบ้านไปทำงานที่รัฐอื่น และล่าสุดเธอเพิ่งได้ทราบข่าวว่าเขาแต่งงานมีภรรยาใหม่แล้วด้วย เธอจึงออกมาเรียกร้องความยุติธรรม ทางด้านตำรวจยืนยันว่าตำรวจได้รับแจ้งความแล้ว และจะเร่งสอบสวนเพื่อนำตัวสามีรายนี้มารับโทษตามกฎหมาย